สวัสดีค่ะพี่จ๋ามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะจ๊ะพี่พี่จ๋าพี่พี่คนไหนสนใจรายการไหนนะจ๊ะพี่หรือว่าภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่พี่สามารถโทรหาหนูได้เลยนะ เบอร์โทรอ่าหนูจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะพี่นะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ เบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์นะหนูใช้เบอร์เดียวกันนะคะพี่เอสไม่ขึ้นยังไง แนะนำโทรหาแม่ค้านะฝากกดถูกใจกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะคะมาจะพี่รายการแรกนะ รายการแรกหนูจะประเดิมนั่นเป็นเขาเรียกว่าพระอะไรเนี่ย ไม่ทราบว่าเรียกว่าพระอะไรพี่นะคะ เป็นองค์สีทองนะพี่นะสวยงามมากพี่นะคะ องค์นี้ให้ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะพี่นะหนูก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรพี่นะคะ เป็นทรงเหมือนพระพุทธนะแต่แม่ค้าไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรพี่นะคะ สวยงามจ้ะพี่นะคะ เป็นพระบูชานะจ๊ะพี่เป็นพระบูชานะนะคะพี่ ตรงนี้จะมีแผ่นทองหนึ่งแผ่นนะนะคะ อันนี้คือสภาพใต้ฐานจ้ะพี่นะคะเก่าสวยจ้านะคะ ตามสภาพเลยนะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพี่ปลายทางห้าสิบบาทนะพี่นะพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้า ส่วนรายการนี้จ้ะพี่ อาขันน้ำมนต์จ้ะพี่ปิดตาปู่ยิ้มนะนะคะพี่ ยันอักขระชัดเจนนะด้านในจะมีปิดตาทั้งหมดอยู่ห้าองค์พี่นะคะ ไม่ทราบว่าเป็นเนื้ออะไรสักอย่างพี่นะเนี่ยค่ะ ตามสภาพนะพี่นะพระมีทั้งหมดห้าองค์รายการนี้ หนึ่งพัน บาทจ้ะ นะคะ รายการนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะพี่นะเป็นขันน้ำมนต์ปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะแม่ค้าไม่มั่นใจว่าเป็นเนื้ออะไรพี่นะไม่ทราบเลยดีกว่าพี่เนาะไม่ทราบนะ นะคะ หนึ่งพัน บาทจ้าขันน้ำมนต์ปิดตาปู่ยิ้ม โอเคนะคะ หนึ่งพัน บาทจ้า ส่วนรายการนี้แป๊บนึงพี่ โอเคเนาะ ส่วนรายการนี้เป็นมีดจ้ะพี่นะคะ มีดเก่าๆสวยๆนะนะคะพี่ มีดเก่าๆสวยๆตามสภาพมันนะคะพี่ค่ะมีตะกรุดสามดอกนะมีตะกรุดอยู่สามดอก นะคะ เปิดมาด้านในปุ๊บเป็นของหลวงพ่อเดิมพี่มีจะเป็นทรงปลายแหลมนะคะ รายการนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะพี่นะนะคะพี่ เก่ามากสวยงามมากพี่นะคะได้มาสภาพอย่างนี้นะคะพี่ขาหนูขอบคุณที่รับได้นะแล้วก็ไม่เรื่องเยอะไม่มีปัญหานะตามสภาพนะเพราะว่าแม่ค้าเขาขายตามสภาพที่ได้มานะเล่มนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะพี่นะปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ โอเคนะจ๊ะส่วนรายการนี้พี่เป็นกำไลข้อมือ ไม่ทราบเนื้อพี่เก้าร้อยบาทพอจ้ะ ไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะพี่นะเป็นกระดูกหรือว่าอะไรแม่ค้าไม่มั่นใจพี่นะขายตามสภาพนะ เนี่ยค่ะ เป็นกำไลโบราณนะพี่นะเป็นกำไลโบราณพี่นะคะ เก่าสวยจ้ะพี่นะคะเก้าร้อยบาทส่วนรายการนี้พี่เป็นหนังเสือ นะคะ อันนี้ หนึ่งพัน บาทจ้ะ นะคะ เป็นหนังเสือนะ เสือหัวขาด หนึ่งพัน บาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้เขาเรียกว่าอะไรเอ่ยลกแมวพี่ลกแมวนะลกแมวนี้เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะนะคะพี่ ค้าขายร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะพี่นะเจ็ดร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้เป็นตะกรุดเก่าๆเจ็ดร้อยบาทพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะขายตามสภาพนะ ตะกรุดเก่าไม่ทราบที่จ้ะเจ็ดร้อยบาทจ้ะตะกรุดหลวงพ่อทบวัดชนแดนพี่ ดอกนี้เจ็ดร้อยบาทพี่นะคะ ตะกรุดจะเป็นลายธงชาติพี่นะคะ เก่าสวยจ้ะเจ็ดร้อยบาทส่วนตะกรุด นี้เป็นหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาพี่ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะ ตะกรุดหลวงพ่อเทียมพี่จาวัดกษัตริย์ตานะ หนึ่งพัน บาทพี่ความยาวนะ เก้านิ้วพี่ ความยาวเก้านิ้วพี่นะคะ ตะกรุดหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตา หนึ่งพัน บาทจ้ะ อันนี้ไม่ทราบจ้ะ เขาเรียกว่าลูกอะไรเอ่ยไม่ทราบพี่ซูมกล้องแป๊บหนึ่งห้าร้อยบาทพอจ้ะ ปลายทางห้าสิบบาทนะพี่มีรอยจานอันนี้รอยจานนะยันหรือรอยจานนี่แหละ <laughs> นะจ๊ะพี่เก่ามากพี่สวยงามมากห้าร้อยบาทจ้ะ อ่าอันนี้พี่ เก่าสวยพี่มีรอยจานนะ นะจ๊ะ พี่จ๋าขอไว้ที่เก้าร้อยบาทจ้ะ รายการนี้เก้าร้อยบาทพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทนะพี่นะพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะส่วนรายการนี้พี่ปิดตาปูโต๊ะ พิมพ์จัมโบ้วัดประดูฉิมพีจ้ะพี่นะคะ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะคะส่วนรายการนี้จะเป็นหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่เริ่มกรอบพลาสติกจ้ะพี่จ๋าสองห้าสองหนึ่งนะเป็นยันสี่เหลี่ยมอ่ารายการนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ รายการนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่ปลายทางห้าสิบบาทส่วนรายการจะเป็นเหรียญ เจ้าสัวปู่บุญจ้ะนะคะ เขียนว่ากรรมการนะรายการนี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ส่วนรายการจะเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยพี่จ๋าข้างๆมีรอยจานนะพี่นะ สวยงามมากพี่นะคะ เป็นเหรียญกลมนะจ๊ะพี่นะคะรายการนี้ห้าร้อยบาทจ้าส่วนรายการนี้เหรียญหลวงพ่อเงินจ้ะพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะหลังยันพี่เก่าสวยจ้ะห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่ส่วนรายการนี้นะพี่นะส่วนรายการนี้จะเป็นอะไรเขียนว่าพระไพโรจน์นะ วุฒนาจารย์พี่นะคะวุฒนาจารย์นะ นะคะหลังยันไม่ทราบว่าเหรียญหลวงพ่ออะไรพี่นะอ่าพศสองพันห้าร้อยพี่หนูก็อ่านตามที่เขาเขียนนะพี่นะรายการนี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้พี่จ๋าหลวงพ่อโสธรหรือเปล่าน่าจะโสธรมั้ง อ่าองค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะเขียนว่ากรุงเก่านะเขียนว่ากรุงเก่าแล้วจะมีเป็นภาษาจีนนะพี่นะ ข้างล่างจะเป็นภาษาจีนจ้ะพี่อ่ะหนูก็ไม่ทราบว่าสื่อถึงอะไรนะพี่นะห้าร้อยบาทจ้าส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อจงจ้ะพี่ เหรียญหลวงพ่อจงนะพี่นะนะคะ ด้านหลังจะเป็นยันสี่เหลี่ยมจ้ะพี่นะคะขอบตัดสวยงามมากพี่นะคะองค์นี้ก็ห้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่พี่จ๋าพี่พี่ท่านใดสนใจรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบลอตามแม่ค้าไม่ทันนะแม่ค้าไปไวนะพี่สามารถโทรหานะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์พี่จ๋าพระหูยาน หูยานเนื้อสนิมแดงพี่สวยงามมากสนิมแดงนี้ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าสนิมอะไรลูกว่านหรือเปลือกมังคุดนะแม่ค้าไม่มั่นใจพี่ให้ในราคา หนึ่งพัน บาทจ้ะ ให้ในราคา หนึ่งพัน บาทนะพี่นะแตกใยแมงมุมสวยงามมากพี่นะคะ ตามสภาพนะพี่นะภาพไม่ชัดยังไงพี่แอดไลน์โทรหาหนูนะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ พระหูยานเนื้อสนิมแดงพี่องค์นี้สวยงามมากเปิดไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้า เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมฉลุจับขอบเก่าพี่ห้าร้อยบาทพอจ้ะ นะคะ เก่ามากพี่สวยงามมากนะห้าร้อยบาทจ้ะส่วนรายการจะเป็นเหรียญพระขันพี่เหรียญพระขันนะ วัดนกกระจาบพี่นะคะ องค์นี้ก็ห้าร้อยบาทจ้ะพี่อันจะเป็นปิดตาพังพกาหรือเปล่าไม่มั่นใจพี่นะพูดผิดยังไงก็ต้องกราบขออภัยคุณลูกค้าเป็นอย่างสูงเลยนะนะคะพี่ องค์นี้ก็ห้าร้อยบาทนะพี่นะปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อแช่มได้มาสองเหรียญนะอันนี้คือเหรียญที่หนึ่งจ้ะพี่เปิดไว้แค่ห้าร้อยบาทเองนะคุณลูกค้าที่น่ารักค่ะคุณลูกค้าจะปิดองค์ที่หนึ่งจะปิดองค์ที่สองก็ได้นะแม่ค้ายินดีให้บริการจ้ะอันนี้คือองค์ที่หนึ่งจ้ะพี่จ๋านะคะเป็นหลวงพ่อแช่มนะวัดฉลองจังหวัดภูเก็ตภาคใต้จ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะอันนี้องค์ที่สองจ้ะพี่นะคะ พ่อแช่มเหมือนกันนะคะ ใช่ไหมพ่อแช่มไหมใช่มั้ง นะคะ อันนี้ก็วัดฉลองมันคนละรุ่นหรือเปล่าหนูก็ไม่แน่ใจนะพี่นะนะคะ ไล่มาอย่างนี้อันนี้สองห้าอะไรอ่ะสองสี่ เก้าเจ็ดอันนี้สองสี่แปดหก คนละรุ่นกันนะพี่นะอันนี้สองสี่เก้า ใช่ป่าวว่าสองสี่เก้าเจ็ดสองสี่แปดเจ็ด สองสี่เก้าเจ็ดกับสองสี่แปดแปดหกมั้งพี่นะคะอันนี้คือองค์ที่หนึ่งอันนี้คือองค์ที่สององค์ละห้าร้อยบาทเช่นกันพี่ปิดหนึ่งปิดสองแจ้งได้นะ อ่ารายการนี้พี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอก เป็นเหรียญหล่อนะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้า อันนี้ไม่ทราบพี่ ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรพี่นะนะคะพี่เห็นเก่าดีแปลกดีนะเลยเหมาติดมาพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าปากน้ำ สวยงามมาก อ่าปากน้ำนะปากน้ำหลังยันพี่นะคะ องค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้าส่วนรายการนี้พี่ ปิดตาเก่าไม่รู้ที่นะคะนะคะ เป็นพระปิดตาเก่าๆไม่ทราบที่พี่ห้าร้อยบาทจ้ะ อุปคุปก้นหอยพี่นะคะ ก้นหอยนะนะคะพี่เก่าสวยจ้ะ ห้าร้อยบาทพี่ปลายทางห้าสิบบาทนะส่วนรายการนี้รูปหล่อหลวงพ่อเดิม นะคะใต้ฐานก็จะมีรอยจานจ้ะพี่นะคะ เก่าสวยเช่นกันพี่นะคะ องค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะ ไม่ทราบพิมพ์นะพี่นะมีหลายพิมพ์ซะเหลือเกินพิมพ์นิยมพิมพ์ขี้ตาอะไรอย่างเงี้ยจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากพี่องค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะพระหน้าปกค่ะพี่ไม่ทราบที่นะ รู้แต่ว่าเป็นพระหน้าปกพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ องค์นี้ก็ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ ปิดตายันยุ่งจ้ะพี่จ๋า ปิดตายันยุ่งนี้หนูให้ราคาห้าร้อยบาทนะพี่นะ ปลายทางห้าสิบบาทพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้า เหรียญเก่าพระพุทธไม่ทราบที่พี่เป็นห่วงเชื่อมนะ เป็นห่วงเชื่อมพี่นะคะ หลังยันพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะ อ่า รูปหล่อโบราณพี่ไม่มั่นใจว่าหลวงพ่อเนียมหรือเปล่านะ หรือว่าเป็นพระพุทธแม่ค้าก็ไม่มั่นใจพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะ พระกิ่งพี่ กิ่งปูหมุนนะ กิ่งปูหมุนนะคะ กิ่งปูหมุนนี่ห้าร้อยบาทนะพี่ ปลายทางห้าสิบบาทพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีนะตามสภาพนะคะ เขย่าไม่มีกิ่งนะพี่ เขย่าไม่มีกิ่งนะ สวยงามมากพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้า โอเคนะคะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าที่น่ารักนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจรายการไหนและภาพไม่ชัดภาพเบอร์คุณลูกค้าสามารถโทรหาได้นะ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ จ้ะ อี พี นี้ก็มีแค่นี้นะคะพี่ สวัสดีค่ะ